สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มื้อนี้จะพามากิน แกงอ่อมไก่ใส่มะระขี้นกใส่บักเขือจ้าพี่น้องจ๋า น้ำพออเจาะขมอำลำจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มะระขี้นกขมๆ จ้าพี่น้องจ๋า มักแฮงจ้าพี่น้องจ๋า แกงอ่อมใส่มะระขี้นก จะใส่เป็นยอดมะระก็ได้ หรือใส่เป็นหน่วยมะระแบบที่เอใส่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แกงใส่ข้าวคั่วนำพี่น้อง หอม อย่าไปใส่น้ำหลายพี่น้องเอ้ย จ้ำน้ำแบบเหนียวตุยๆ พี่น้องจ๋า แซ่บ จ้ำเบะจ้ำเบะลงไปพี่น้องจ๋า จะมีความนัว ความขมอำลำ ขมบ่หลายเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มันจะบ่ขมโดด ขมน้อยๆ พี่น้องจ๋า ไผมักขม แนะนำเลยจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มะระขี้นกพี่น้องจ๋า หลายคนอาจจะมักเนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า บางคนอาจจะบ่มักว่ามันเป็นความขม มันจะตัดรสชาติแม่นบ่ แต่สำหรับเอนี่เอว่าบ่ตัดรสชาติจ้ะ นัวน้ำปลาร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แซ่บอยู่ที่ผงนัวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง เดือดฟดๆ เด้อจ้ะ เอเฮ็ดแบบ โอ้โห เห็นตอนที่อยู่ในกระทะบ่จ้ะพี่น้องจ๋า หิวนำเอเลยแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เดือดบึบๆ เลยพี่น้องจ๋า ซดแบบฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องจ๋า ฟินจ้ะพี่น้อง ฟินคักฟินแน่พี่น้องจ๋า แซ่บ ข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ถ่ายส่วนมากจะเป็นตอนเช้า ที่เอถ่ายคลิป ตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องจ๋า มานั่งถ่ายคลิป ถ่ายเสร็จกะออกไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ๋า หน้าที่สำคัญของเฮาคือตื่นขึ้นมาทำกับข้าว มานั่งถ่ายคลิป ถ่ายเสร็จกะออกไปเฮ็ดงานจ้ะ แบบ คือขาดการถ่ายคลิปบ่ได้ ถ้ามื้อใดแบบว่า ก่อนจะไปเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ขาดอีหยังไปน้อ บางเทื่อก็เมื่อยพี่น้อง เพลียจากการเฮ็ดงานเนาะ กะบ่อยากถ่ายดอก ถ้าเมื่อยคักๆ นี่บ่ถ่ายอีหลี คันเมื่อยพอแบบไหว ฝืนเจ้าของไหว เฮ็ดกับข้าวไหว บางมื้อแบบเฮ็ดกับข้าวบ่ไหว พี่น้องก็ออกไปกินข้าวข้างนอกจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อยงานเมื่อยการน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินอาหารนอกบ้าน แต่ถ้ามื้อใดแบบว่ามีเวลานำจั่งซี้ แล้วก็บ่เมื่อยหลาย ก็เฮ็ดได้จ้าพี่น้องจ๋า มาจ้ะ เมนูแซ่บๆ มาจ้ำเบจ้ำเบพี่น้องจ๋า เอาปั้นข้าวเหนียวพี่น้อง ฟังเอเว้าเด้อ ปั้นข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวจ้ำลงไป ในไอ้น้ำแกงอ่อมพี่น้องจ๋า ฟินพี่น้อง ขมอำลำพี่น้องจ๋า แซ่บ อ่อมไก่พี่น้องจ๋า เอมักแฮงแกงอ่อมอะ มักอ่อมไก่ อ่อมปลาพี่น้องจ๋า อ่อมหมู อิหยังก็ได้ เมนูอ่อมๆ เนี่ย เอบอกเลย เบสิกของเอคือมักคัก เมนูประจำช่องคือแกงอ่อมจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นเมนูที่เอลงคลิปบ่อยที่สุด คือเมนูแกงอ่อม คือเอเฮ็ดแบบบ่อย บางเทื่อก็อ่อมไก่ อ่อมหมู อ่อมตับไก่ อ่อมปลาจั่งซี้พี่น้อง แกงอ่อมปลาจั่งซี้พี่น้องจ๋า เป็นเมนูที่เอเฮ็ดบ่อยที่สุด จะเอิ้นว่าเมนูประจำช่องก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็อ่อมนั่นอ่อมนี่พี่น้องจ๋า เป็นคนที่มักกินแกงอ่อม ส่วนตัวนี่คือแกงอ่อมเป็นเมนูอาหารที่ชอบอันดับหนึ่ง มักคักพี่น้องจ๋า กินข้าวแซ่บข้าวนัว คือมื้อใดแกงอ่อมนี่ อ้อย อ่อมบ่เบื่อจ้ะพี่น้องจ๋า กินยามใดก็บ่เบื่อ เมนูแซ่บๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ เอจะใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สูตรเข้มข้นนัวมากพี่น้องจ๋า เป็นแบบจั่งใดอะ บ่ได้ใส่เกลือเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แกงอ่อมของเอจะใส่คนอร์นำเด้ นี่คือสูตรของเอพี่น้อง ใส่คนอร์นำ แกงหลายก็ใส่ก้อนหนึ่ง แกงน้อยก็ใส่เคิ่งก้อน แซ่บ ใส่คนอร์ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่ว ตำพริกแกง ไอ้พริกแกงเอนี่จะใส่หอม หัวหอม กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็ข่า เอ้ย บ่แม่น เว้าผิด แม่นๆ ข่า ตำข่านำ คือเทคนิคความหอมของพริกแกง ตำใส่ข่า ซอยข่าลงไป ซอยตะไคร้ โขลกๆๆๆ ให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จ ก็เอาไก่กับเครื่องแกงพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาน้ำหยอดใส่น้อยหนึ่ง คั่วๆๆ ให้เข้ากัน เทคนิคของเอคือข่านี่แหละพี่น้องจ๋า หอมเครื่องแกง ลองเบิ่งเด้อจ้า ใส่ข่านำพี่น้อง ไอ้พริกแกงที่เฮาตำอะ หอมพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี มันจะแบบว่ามีความหอมของข่าตะไคร้ละมุนมาก นัวแซ่บ โอ้ย เครื่องเทศพี่น้องจ๋า เน้นเครื่องเทศแบบจัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูแซ่บๆ อีสานบ้านเฮา แซ่บนัวจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มากินนำกัน เอิ้นพี่น้องหลายรอบแล้วเด้อจ้า มากินนำเอเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อ เอาข้าวเหนียวคุ้ยคำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ผักข้างเคียงบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นหอมมักกินคักพี่น้อง ต้นหอม หัวหอมนี่ โอ้ย มักอิหยังฉุนๆ นี่มักพี่น้องจ๋า ฉุนจนน้ำหูน้ำตาแตกแต่ละคลิปพี่น้องจ๋า บ่หัวหอมกับต้นหอมนี่จ้ะพี่น้องจ๋า น้ำตาไหลพรากๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง โอ้ย อันใดฉุนๆ เผ็ดๆ นี่ โอ้ย มักคัก เผ็ดนี่ก็มักคัก ขนาดเป็นโรคกระเพาะเด้พี่น้อง โรคกระเพาะเขาห้ามกินเผ็ดหลายแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า นางเอนี่บ่สนจ้าพี่น้องจ๋า จัดแบบเผ็ดเลย แสบท้องออกฮ้อนท้อง ก็ทนเอาพี่น้อง ต้องไปกินยาจ้า อิ่มแป้พี่น้อง แน่นท้องแซ่บคักจ้าพี่น้องจ้า นี่คืออิ่มของแท้เด้อจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นู๋เอ๋แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า